ต้มมาหอย
นะ
อะไรแฮกเหรอ
จะได้มีแรงนะคราวนี้
กินเลยลูกมามันมันเย็นซ่านะ ฮะ จะกินเหรอ
จะกินตำแตงก็ติดสูตรซาเลย มาขึ้นโอมซื้อตำข้าวปุ้นมาหรอกว่าจะกินนั่นโอ้ย คนหอดคนอยู่หน้าตำได้ปะ
กินเลยลูกเอาขนมเหรอ มันเย็นนะ
พอดีจัดตู้ก็คือแบบ
เออเย็นเย็น
แขนขามันลอย
อะไรอันนี้มัด
ซ่า
ๆขยับตู้กับลงเรียบร้อย
ค่อยนี่แหละมัดจุกให้
ไปยังกัน
นะมา
ซุ่มบอกแปดอันซอยเจ้าเฮ็ดดราม่าอีกแล้วบ่ เอาเมื่อกี้คือเสียงบอกแปรเสียงอันเขาบอกอยู่อยู่ศาลาบ่
อยู่ศาลาองค์พระ
แกะเลย
อ๋อเขาเดินไฟแล้วล่ะ
อ่าเอาไปทิ้งขยะเลย
กันโยโหกันโยโหกันน้ำตากันนอกกันเช็ด
นั่งเมาอยู่นี่บ่
เอ๊ะเห็ดงาน
น้ำตาว่ากันนาย
อ๋อคำโผล่บนน้ำตาอ้อเออ
เออโหแล้วน้ำตาออกได้มันเท่าเลย
โผล่ก็ยังอ้อไม่น้ำตา
นางอยู่คนเดียว
พระเจ้าว่ายาชีนางให้
นางเบิ่งติ๊กต็อกไม่ได้ไอ้ผูแล้วนางแล้วนางเบิ่งติ๊กต็อก
คนเอ็ดเท่าอัน ประเด็น ตัวใดเขาลบข้านคนเลยทำใจได้แล้ว
เอาอีแล้วกันซ่องไปไม่ได้เห็นสองคนซ่องกล้องซะก่อน
อ่า ป้าที่บ้านไม่ไปก็ยาชีก็หาว่าป้าที่บ้านดีใจกันก็ทิ้งคนเดียวให้ยาชีร้องไห้ก็ ก็จะจ้างหาประเด็นให้
ว่าคอยเขาได้ซอเขาได้สักหมื่นเหมือนมันว่านะคอยอยากได้อีกให้คอยอีกแน่มันว่า
สองหมื่นกว่า
ให้บักแปรบ่
แผลเออ
โอ้ยคลิปเพิ่นก็เห็นอยู่ โอ้โห เอาอยู่ผู้เดียวเพิ่นก็เห็นคือมันโอ้ หาประเด็นเถอะเนาะสมุนี่วะ เพื่อซื้อมาหอยมาต้มหน่อยบ่
อันนั้นเด้
อาชีพเอามา
มันซื้อมาบ่
ที่มาเออ
บ่
ติดมึงดูเห็ดมิโนแล้วเอาเกลือซะอี
งมอยู่หนองบ่
แล้วถามอยู่ว่าแกง
ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
เอาเกลือซะ
บ่
เอาเอามาเย็บผ้าท่านในปู่ซิมเบิ่งก่อน
อีน่ะ ซิมึงเนาะ แก้วกระตามไม่อันนั้น
ธรรมดาให้กินเข้มอยู่แล้วบ่แห้งไปไข่อีกบ่แห้งกัน ต้องนัวๆถ้าไม่นัวต้องใส่เกลืออีกนะทุกคนชิมก่อน โอ้รายการนี้มีของแสบพอไหม ยังมานัวเลย
เรียกพ่อกันนะเด้อ
ใส่เกลือจังหน่อยนะ
ก็เกลืออีบอก
ใส่เกลือหน่อยเพราะว่าถ้ามันไม่นัวมันก็กินกับข้าวคำนึงมันไม่แซ่บ
เป็นไงอร่อยไหม
น้อยนึง
อร่อยไหมคะ
น้อยนึงนี่สองทัพพี่ไปได้น้อยนึงค่ะ
ซ่าไหม อร่อยค่ะ กินลูกอมแล้ว
เกลือมันต้องนัวมันทำผสมแบบใหม่ๆ ชิมหนักมันค่ะ รายการเดียว ไปอุ่นรอบสองนะทุกเจ้ากินน้ำบ่ได้อยู่ บอกให้เราแสบดีมันนุ่มๆต้มเพิ่งเสร็จ
เอาไปที่ไหนก็จะไม่กิน
โอเค ยังไม่เท่าไหร่นะ
อืมสามนาทีแล้วเนี่ย
ก็จะกินน้ำข่อยอยู่ มันนัวเลยแล้วกินกับข้าวเหนียวแบบมือละค่ำ แบบหอยเนี่ยมันต้องกินถ้ามัน ถ้ากินกับน้ำจิ้ม
กินข้าวอยู่บ่
จ้า
แล้วใส่พริกก็ไม่อร่อยนะ ต้องนัวเกลือไว้ก่อน
ฮะ กินข้าว
หืม
มันยังไม่หนักเลยนะ
ฮะนี่ไงข้าวมันอุ่นนะ มันเต็มกระติกอยู่เลย
มีข้าวเย็นอุ่นบ่
หมออุ่นข้าอุ่นข้าวอันนั้นมาอุ่นข้าวเย็นมาสักครู่
มีข้าวเย็นอุ่นก็อุ่นข้าวเย็นก็ได้ เนาะ มะเขือเทศตัวนี้มันเน่า
อืมมันมีสองหน่วยบ่แม่นบ่
อุ่นข้าวเย็นมา
มีสองหน่วยก็เน่าแล้วหน่วยหนึ่งแล้ว
ใส่หน่วยเดียว
ใส่บักเอิกก็ได้ ใส่บักเอิกหน่อย อยากจะกิน
ว้ายคือเฮ็ดเสื้อสั้นล่ะลูก
อยากกินตำให้มันแซ่บ มันสุดซ่า แล้วก็นอนไปสองระลอกแล้ว
แต่พายุเอ้ยฝนจะหมดแล้วนะแดดออกแล้ว
คงจะหมดแล้วมั้ง นี่มะขามเปียกอยู่บ่ เราจะไม่ใส่น้ำ
มะขามเปียกได้ฮันเดนั่นนะ
ตำแตงเราไม่ใส่น้ำตาลนะคะทุกคน
โอ้ย
ตกลงหลายใช่ไหม
ยังเห็นเป็นตาตกใจแท้โลนึงเลย
เป็นจะยากเหรอ ใช่เรามะขามเปียก นี่บ่
ได้
ไม่ใส่หมักนาวบ่
อืมไม่ใส่บักนาวใส่บักขามเปียกก็พอ
มา
นี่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 
อ๋อ
อ้าวไม่ยาสิ
ขอบคุณแล้ว
จะพาเขาไปหาบักนาว
เอาโคโลอยู่นี่เลยสปาไทยบ้าน
โอ้ยเนี่ย มันเป็นมะขามนั่นคะมันเป็นมะขามเอ้ย
ทำหวานบ่
มะขามหวานแล้วมาทำมะขามเปียก
จ้า ฮะ
ที่บ้านป้าที่บ้านบ้านที่บ้านนั่นแหละ
ฮะ ฮะ
หนูได้ยินเสียงแมวไม่ได้อย่ายกเสื้อ
อ๋อ
นี่ไงมันอยู่ตรงนั้นไงอยู่ตรงน้ำเนี่ย
ใส่ระบบผงนัวค่ะ
อืมถ้าตอนตำแจ่วนะ
น้องไม่เห็นใช่ไหม เดี๋ยวจะให้ดู ไม่ใช่
แต่ยังไม่เปรี้ยวแต่
อะไร
ที่ว่า
เราต้อง
ติดต่อมา
สักพักแล้วก็รอมะขามเดี๋ยวมันก็ออกฤทธิ์เอง
ไม่เห็น
เดี๋ยวมะขามก็ออกฤทธิ์
บางบางทีมันเป็นคนละเจ้าเราไม่รู้มันอยากดู
อันไหน
ติดต่อนางรำ
อืมกับถามเพิ่นเบิ้งอ่ะ
ผู้ใด
ติดต่องาน
ติดต่องาน
แต่มันคนละอันนะอันเดียวกันแล้วก็โอเคตามน้ำกันนี่ละ
ตำแตงแล้วตำใส่เปลือกมันถึงจะอร่อย ฝานเปลือกมันออกบ่แสบได้มันนิ่ม แล้วเสียงขูดครก จิ้มไม่มีรสชาติเผ็ดนะตัวเนี้ย นิดหน่อย ต้มหอย ตักต้มหอยก่อน
แงวแงว โอ้ยรุดออกจากป่าแล้วเห็นไหม
ต้มหอยหนึ่งมือ
บ่ต้องเห็นเลย
แล้วรอข้าวเหนียวเอารอข้าวเหนียวอยู่บ่ป่ะเนี่ย
อืม
โอ้ถ่ายข้าวเหนียวบ่ะ
จิ้มหอยทาจิ้มหอยทานะ
ส้มตำแตงหอยต้องกินกับข้าวเหนียวนะทุกคน
อืมอืม
น้ำมัน เรียบร้อย ตำแตงต้มหอย แม่ปวดเอื้อ
อ่ะ
ฮะปวดเยี่ยว
จะตกไปเนี่ย เดียวกับเนี่ย
กินหรือบ่เอาจานไปให้หรือบ่
จานขอจานครับพ่อ เอาตรงนู้นก็มีลูกจาน
ปุ๊ปุ๊มาเบิ่งดูปุ๊ข้าว
น่ะครูอยากขายแล้วค่อยแคก
ต้องซื้อร้าน
ลูกจาน
ฉันว่าบ่
ก็เอาใหม่บอก
ไปกินแตงโมได้กินหอยขมด้วยมันได้ที่ไหนเลย
ทอดใหม่เลยยาย
เขาที่ไหน
ฮะ
เอาหมูใหม่เลย
เราจะเอาไปรุ่น
ฮะ
นี่เป็นลูกชายด้วย
หนึ่ง อ้าวเจ้าไม่กินบ่เอาเพื่อลูกชายเจ้าสิ
เอองั้นเอาไปอะไรกินกับเจ้านะ
บ่
เขาก็มาให้กันกินน้ำแน่เลยสักสองคำตอนชาเขาอยู่
เอากินกับช่างด้วย
เอาออกแล้วค่ะเอาออกแล้ว อืม
ลูกเลยเหรอวะ
ไม่รู้อะไรจะเสร็จ
เดี๋ยวได้แล้วนะนะมันกระดาเอาไปลูก
ยังไง ถ้ามากินแตงโมมันมากินของโน่มันก็นี่เท่าไหร่ห้าวเดี๋ยว
นั่งนั่งนั่ง
อร่อยเหรอ
จะมาปล่อยปีนน้ำมันบ่
กินของหวานถ้ามากิน
เมื่อยังทีแล้วไว้
คันกินเย็นแห้งเนี่ยเข้มเลยได้แต่เลย
ของโน่
มันจับน้ำมันบ่
เจ้าคือ
ไม่เข้มเหรอ
วันนี้
แต่คือพอดีอย่างนี้เขา มันกินหอยขมน่ะหน่วยหนึ่งก็ข้าวเหนียวคำหนึ่ง
ลุงเขาเยอะแยะ
อะไร
อะไรถึงเอเทอร์โน่นะ
อะไรนะครับ
เขาอยู่นี่เยอะแยะ
ถ้ากินดิบๆมันก็
จ้ะ
เค็ม
ไปก้นให้เจ้าเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หอยขมยายย้อย เอาคอเทอร์คอเลย
ข้าวข้าวสวยมีบ่
ก็สวยเยอะแยะเลยลุง
ป้ากินแล้ว
ค่อยว่าเราข้าวเฮ้ยน้อยนะ
ไอ้อะไรอะของฝากยายย้อยป้ากินอย่างแซ่บ
เจ้าเราไปเฮ้อบ่
เออก็จะไปยืดลูกกัน
ของฝากยายๆป้ากินยังแซ่บ
เออเอาไปแต่ไปเยี่ยมลูกเบิ่งลูกเอาไปเอาก็เข้าสวยแล้ว
ของฝากยายย้อยป้ากินยังแซ่บ
หืมไอ้เหรอ
ของฝากคุณย้อยป้ากินอย่างแซ่บ
ถ้ากินน้ำมันก็เข้มถ้ากินตอนมันไม่เข้ม ฮะ เอาใหม่มันเปลือง แต่ว่ามันเปลือง
ยังเข่าทุกทุกทางเดียว
เอ้า
เอ้ยข้างนึงมันเป็นน้ำน้ำมาลุงไม่รู้เป็นอะไรหม้อข้าว
เออ
ของฝาก
ไอ้ข้างนึงมันแฉะแฉะไอ้ข้างนึงมันไม่แฉะ
ชอบกินแซ่บ
มันคืออะไร
เป็นที่หม้อหุงข้าว
อร่อยไหมหอย
มันอุ่นไปหลายมือหลายเข่า
ของฝากยายย้อยป้ากินอย่าง
ไม่ได้อู้
หุงไหนๆเพิ่งหุงเมื่อเช้า
แซ่บ
โอ้เมื่อเช้านี่ละ
นั่นละมันอุ่นหลายมือหลายข้าไว้เสียบข้าไว้เสียบฟ้าไฟไว้เมื่อคืนกับเสียบข้าอยู่
ไม่ค่ะ ยายย้อยฝากอะไรมา ยายย้อย
แดงยิงครึ่งแนมกับมา
ฝากอะไรถึงป้า
มันตายอย่างแดงจืดอยู่นะโอ้
ของชอบทั้งนั้น
หมองเข่าบริทอดปากเขา
ปกเลย
อืมด้วยก็ได้โทษไปด้วย บอกไปเถอะยาย
ยายย้อยฝากอะไรถึงป้า อย่างอีกนะ
แซ่บอย่าบอกใคร
แซ่บอย่าบอกใคร
เที่ยวในคลิปนะว่าเรื่องผลิตภัณฑ์ใส่ไปใส่ไปแน่เด้อ
คลิปท้ายนะบ่มันติดต่อนะบ่
ต้นคลิปก็ได้
เป็นกระบางคลิปมันกระบอก
ฝากผลิตภัณฑ์ลุงป้านะ
คิดพอทั้งเบา
ในคลิปอ่ะ พูดต้นคลิปนี่แหละช่วงนาทีแรกนั่นแหละ
ฝากเบอร์โทรก็ได้ครับ เบอร์โทรศูนย์เก้าสองหนึ่งเก้าสี่
นั่นแหละไลน์แอดแล้วก็เบอร์โทร
ถ้าพี่เอก็
เสียงค่อยก็ดีแล้ว
เห็นถ้าพี่เอก็ก็ เขียนตัวเลขลงตา โหคลิป
ย่างหรือทอดนะลุง
จะ
ทอดครับ
มันก็น่าจะสองสามตอนโอ้ย
อะไร
โอ้ยหูน่ะ
เอาไปหมดเลย
โอ้ ย
จะอัดคลิปไม่ค่อยเนี่ยจะคลิปหนึ่งแบบฝากผลิตภัณฑ์สินค้าที่กินนะ
อะไรโอ้แฮกทิ้งเหรอเออทิ้งเลย
อ๋อกิโลสองอันขึ้นหลาย
ผู้ใดตำแตงเนี่ย
กันอยู่แล้ว
ขอแน่ตัวมีมันนะ
เดี๋ยวแม่จ๋าไปจ๋า
เหรอมันหล่นเลยเหรอ
มันจะกินตำบักแตงเนาะอ้ายใส่แจ่วไม่เหยโอ้เตือนมันจะกินน้ำไม่นิดหน่อยอ่ะ
ใส่อยู่แล้ว
บอมันบ่แซ่บ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์
บอ
ผลิตภัณฑ์ดีๆของมนโอโฮมซับนะคะหรือจะเป็น คอลลาเจนพัทวิตซีนะคะที่ดื่มแล้วชื่นใจค่ะ สวัสดีค่ะ
มิน
นี่มันก็คือแท่งลูกวะ กล้วยนะ เพราะว่ากล้วยน่ะมันมีเหมือนอยู่มันหวานเนาะกล้วยที่เป็นกล้วยตากแต่มันน้อย
เออน้อยๆกล้วยอันเพลือเขานะ
ๆเขากินยังแสบได้หมู่บ้านเลยนะ
แม่
เขาค่อยแหบเลย
สำหรับที่นี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าชีกกอกด้วยนะคะ เป็นกำลังใจด้วยสั่งผลิตภัณฑ์สินค้าของ ที พี Skin ด้วยนะคะ คอลลาเจนจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ